คุณเคยไหมที่ต้องนอนไม่หลับในตอนกลางคืน เพราะความคิดในหัวมันไม่ยอมหยุด เรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ยังแก้ไขไม่ได้ อนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่กลับกังวลไปล่วงหน้า หรือคำพูดของใครบางคน ที่เราคิดแล้วคิดอีกว่า เราน่าจะพูดอะไรที่แตกต่างออกไป ความคิดเหล่านี้มันเหมือนวงจรที่ตีวนอยู่ในหัวไม่ยอมหยุด สวัสดีครับ พบกับพวกเราชาว BrainPart ที่เป็นเพื่อนฮิวใจในวันที่เหนื่อยล้า วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ 5 วิธีที่จะเลิกคิดมาก และใช้ชีวิตอย่างสบายใจขึ้น และทำความเข้าใจว่าการเลิกคิดมากไม่ใช่เรื่องของการบังคับตัวเองให้หยุดคิด แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความคิดอย่างเข้าใจ และไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมเรา ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ไข เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเราถึงคิดมากกันนัก เหตุผลแรกคือ ความต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิต เราเชื่อว่าถ้าเราคิดถึงทุกความเป็นไปได้ ทุกความเสี่ยง ทุกรายละเอียด เราก็จะสามารถป้องกันเรื่องแย่ๆได้ ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดที่ทำให้เรายิ่งจมดิ่งลงไปในวังวนแห่งความกังวล เราพยายามที่จะคาดเดาอนาคตที่ไม่มีใครรู้ได้ และพยายามที่จะแก้ไขอดีตที่มันผ่านไปแล้ว เหตุผลที่ 2 คือ กับดักของการคิดวนซ้ำ ยิ่งเราคิดมากเท่าไหร่ สมองของเราก็จะยิ่งสร้างวงจรแห่งความกังวลขึ้นมา เมื่อเรากังวล เราก็ยิ่งรู้สึกเครียด และเมื่อเราเครียด เราก็ยิ่งอยากจะคิดมากเพื่อหาทางออกมากขึ้นไปอีก กลายเป็นวงจรที่ทำลายตัวเองอย่างช้าๆ แต่ข่าวดีคือ การคิดมากเป็นเพียงพฤติกรรมที่เราสามารถฝึกฝนและเปลี่ยนแปลงได้ และนี่คือ 5 วิธีที่จะช่วยให้คุณเป็นอิสระจากความคิด และใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจขึ้นครับ 1. ตั้งเวลาคิดมาก นี่คือเทคนิคจากจิตวิทยา Cognitive Behavioral Therapy CBT ที่ช่วยฝึกให้สมองของเราเก็บความคิดมาไว้ในช่วงเวลาที่กำหนด แทนที่จะคิดตลอดวัน ลองตั้งเวลา 15 นาทีในช่วงเย็น เพื่อปล่อยให้ตัวเองคิดเรื่องที่กังวลได้อย่างเต็มที่ เมื่อความคิดผุดขึ้นมาในระหว่างวัน ให้บอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยไปคิดตอน2 ทุ่ม แล้วจดประเด็นนั้นไว้ในสมุด เมื่อถึงเวลาที่กำหนด คุณจะพบว่าบางเรื่องที่คุณเคยคิดว่าสำคัญ ก็อาจจะไม่ได้สำคัญอย่างที่คิดกันแล้วก็ได้ 2. ท้าทายความคิดของเรา ความคิดของเราไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป หลายครั้งมันเป็นแค่เรื่องที่เราสร้างขึ้นมาเอง สอนให้ผู้ฟังตั้งคำถามกับความคิดของตัวเองเพื่อดูว่ามันเป็นจริงหรือไม่ เช่น ความคิดนี้เป็นจริง 100%หรือเปล่า หรือมีหลักฐานอะไรที่ยืนยันว่าความคิดนี้เป็นจริง เมื่อคนคิดว่า ฉันจะต้องทำพลาดแน่ ๆ ให้ถามตัวเองว่า มีครั้งไหนที่ฉันเคยคิดแบบนี้แล้วไม่ได้ทำพลาดบ้าง การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นว่า หลายครั้งความกลัวของเราก็เป็นแค่เรื่องในหัวเท่านั้น 3. ดึงสติกลับสู่ปัจจุบัน การคิดมากมักจะดึงเราออกจากปัจจุบันไปอยู่ในโลกของอดีตหรืออนาคต การฝึกสติคือการนำตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบัน ลองใช้เทคนิค 5 4 3 2 1 เมื่อรู้สึกว่าตัวเองกำลังคิดมาก มองเห็น 5 อย่างที่อยู่ตรงหน้า สัมผัส4อย่างที่คุณกำลังจับต้องได้ ได้ยิน 3 อย่างที่อยู่รอบตัว ได้กลิ่น 2 อย่างที่ลอยมา และรับรู้รสอย่างหนึ่งที่คุณกำลังสัมผัสได้ การทำแบบนี้จะช่วยดึงคุณกลับมาสู่โลกความจริงและตัดขาดจากความคิดในหัวชั่วคราว 4. ลงมือทำบางอย่างที่เล็กที่สุด การลงมือทำเป็นยาถอนพิษของการคิดมาก เพราะมันบังคับให้เราหยุดคิดและเริ่มทำ การกระทำไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ขอแค่เริ่มทำก้าวเล็กๆก็พอ ถ้าคิดมากเรื่องงาน ให้ลองเปิดคอมพิวเตอร์แล้วแค่พิมพ์หัวข้อแรกของงานนั้น หรือถ้ากังวลเรื่องการบ้าน ให้ลองหยิบปากกาแล้วเขียนประโยคแรก การกระทำเล็กๆ เหล่านี้จะสร้างโมเมนตัมให้เราไปต่อ และจะทำให้เรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำมากกว่าสิ่งที่คิด 5. เปลี่ยนจากทำไมเป็นจะทำอย่างไร การถามตัวเองด้วยคำว่าทำไมมักจะนำไปสู่การตำหนิตัวเอง เช่น ทำไมฉันถึงทำพลาดไปแบบนั้น แต่การเปลี่ยนเป็นคำถามว่าจะทำอย่างไร จะนำไปสู่การแก้ปัญหา เช่น ฉันจะทำอย่างไรเพื่อแก้ไขเรื่องนี้ หรือฉันจะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ การเปลี่ยนวิธีคิดนี้จะช่วยให้คุณเลิกจมอยู่กับปัญหาและเริ่มหันมาหาทางแก้ไขอย่างสร้างสรรค์ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า การเลิกคิดมากเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน แต่มันคือทักษะที่จะทำให้ชีวิตของคุณเบา และมีความสุขมากขึ้นอย่างมากจำไว้ว่า คุณไม่ได้เป็นความคิดของคุณ แต่คุณเป็นคนที่สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข และคุณมีสิทธิ์ที่จะปล่อยวางความคิดที่บั่นทอนใจ โลกนี้ไม่ได้ต้องการคนที่ไม่คิดอะไรเลย แต่ต้องการคนที่เลือกที่จะคิดในสิ่งที่สร้างสรรค์ หวังว่า BrainPart จะเป็นส่วนเล็กที่ช่วยโอบกอดใจคุณได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณมีวันที่ดีครับ